มีต้นจามจุรี ต้นฉำฉา พื้นก็ปูด้วยหญ้าเทียมปูไอ เหมือนหญ้าเทียมนะ ของลูกนะครับ ลูกก็คือพระอาจารย์พระอาจารย์เว็บนะครับท่านหลวงพี่ หลวงพี่ที่เป็นเจ้าวาดวัดเกศน้อยนะครับ เจ้าวาดวัดเบญจมบพิตรและก็เป็นรองเจ้าคณะภาคหกทางภาคเหนือนะครับภาคเหนือนี่ มีห้าจังหวัดแต่ไม่มีเชียงใหม่นะเออห้าจังหวัดผมก็จำไม่ได้นะครับ ท่านได้เกียรติมา เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ส่วนญาติผู้หลักผู้ใหญ่ทางฝ่ายฆราวาส พิธีกรคงจะ นำเรียนนะครับส่วนผมก็ประชาสัมพันธ์ทั่วไป ที่เห็นเห็นก็คือฝ่ายสงฆ์ของเราท่านพระครูพิสารพัฒนโกวิทนะครับ <laughs> เจ้าอาวาสแล้วก็ทีมงาน ขอทราบแล้วครับว่านายอำเภอภูสิงห์นะครับนายสมควรสิงห์คำเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายสมควรสิงห์คำ แต่ก็ถือว่าเป็น ดูบรรยากาศนะครับก็ คิดถึงนะครับคิดถึงผู้จากไป ดูภาพที่เห็นอยู่เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับภรรยาผม เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับ ภรรยาผมเลย
ฮัลโหลขอ อนุญาต ขอ โอกาสต่อคณะพระสงฆ์พร้อม ส่วนญาติโยมญาติพี่น้องนะก็ เจริญพรนะเจ้าภาพก็ขึ้นมาข้างบน ญาติพี่น้องก็หาที่นั่งตามอัธยาศัย นะแขกผู้มีเกียรติที่ ของท่านขึ้นสู่ เมรุ นะก็ รอสักครู่นะเมื่อ ทางด้านโน้นเรียบร้อยนะเราก็จะได้นำพาทุกท่าน เข้าสู่พิธีการในการ สิบรูป ได้ทำพิธีในการสวด พุทธมนต์ธรรมนิยามที่บ้านไปเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็มาติกาบังสกุลเสร็จนะเราก็จะเคลื่อนศพมาที่ก็ จะได้ฟังพระธรรมเทศนา นะซึ่งวันนี้ได้รับ
โยมขึ้นสองแถวเด้อ
สองแถว
สองแถว ต่อจากพระ วางซ้ายขวาแล้วก็ลงซ้ายขวา
ลงทางทิศตะวันออกตะวันตก สองแถวโยมเดินขึ้นไปเป็นระเบียบ จะได้ไม่ออกเพราะว่าเราก็มาอยู่กันตั้งแต่ บ่ายโมงกว่าๆตอนนี้ก็สามโมงเกือบจะสี่โมงแล้ว สองแถวโยมขึ้นไป วางทางซ้ายลงฝั่งซ้ายลางวางทางขวาลงฝั่งขวา จะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะค่อยๆเดี๋ยวนะค่อยๆใจเย็นๆถ้าไปได้อย่างเงี้ยมันก็จะได้เร็วนะไม่ต้องไปออกกันเบียดกัน ก็ขึ้นไม่ได้สักทีนะก็ ไปค่อยๆนะเข้าแถวขึ้นไปนะก็จะได้เร็วรวดเร็ว ก็ลงทาง ตะวันออกตะวันตกนะเราขึ้นทางด้านทิศเหนือ ขึ้นทางด้านฝั่งเหนือ ใครที่เดินขึ้นไป ไม่ต้องรีบร้อนเจ้าภาพ ก็ไปขอบคุณแขกเด้อนะซ้ายขวานะ ขวาทางด้านตะวันออกตะวันตก นะหรือจะขอบคุณตรงนี้บอก ก็แล้วแต่ ก็ถ้าขอบคุณทางลงก็ได้นะลงทางไหนมอบของที่ระลึกแล้วก็ขอบคุณ ทางด้านนั้น อาเจริญพร มันเกิดขึ้นได้ดังนั้นก็ ระมัดระวังนะค่อยๆใจเย็นๆถึงแม้ว่าบรรยากาศ ฝนจะใกล้จะมาแต่ก็คงยังไม่มาหรอก แค่ลมพัดเฉยๆ โอ้มาแล้วโยม พูดถึงฝนมาพอดี เออถ้ายังไม่วางก็หยุดก่อนแล้วถ้าจะวางก็เปียกฝนก็โรยขึ้นไป เออดังนั้นโยมหาที่หลบก่อนน่าจะไม่เยอะนะฝนนะ เออ ก็เปียกฝนก็โรยขึ้นไป เออดังนั้นโยมหาที่หลบก่อนน่าจะไม่เยอะนะฝนนะ เออ